ไปนะ
โอเค
อ่าถามถามเรื่องละครนิดนึง
ค่ะ
เหมือนเลื่อนไปเป็นยังไงกับเรื่องทำไมถึงเลื่อนเอ่ย
ใช่ ค่ะ ละครเรื่องเรือนธาตุค่ะ ทางช่องสามก็เลื่อนออกอากาศไป แต่ว่าคิดว่าน่าจะใกล้ให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ เร็วๆนี้
แฟนๆว่ายังไงบ้างครับว่าทีแรกเหมือนจะได้ดูแล้วในละครของเรา
ใช่ แฟนๆก็เสียดายกันค่ะ แอบเห็นแบบพี่ๆในทวิตเขาก็ลงว่าแบบ อุ๊ยละครเลื่อนเหรอเลื่อนทำไมอะไรอย่างงี้ หนูก็เสียดายเหมือนกัน
หนูรู้เหตุผลไหม
เราได้ทราบเหตุผลไหมเออว่าทำไมถึงเลื่อนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ ใช่
อันนี้หนูทราบจากไหนคะผู้จัดเป็นคนบอกหนูหรือหนูก็ทราบพร้อมพี่ทราบข่าว
ผู้จัดผู้จัดบอกค่ะพี่ที่จัดบอก
เออแล้วเขาได้ให้เหตุผลไหมคะว่าเออแบบ
เออได้ถาม
เขาก็บอกว่าแบบเลื่อนไปก่อน เพราะว่าแบบอาจจะรอให้อะไรอะไรพร้อมก่อนนิดนึงค่ะ
อืม
แอบเสียดายไหมคะ
อุ๊ยเสียดายไหมมันก็ เรียกว่าตอนแรกเราแบบเกือบจะได้ดูแล้วเราแบบอยากดูไว้แล้วมากกว่าค่ะ แต่พอแบบพอเราแบบเออเลื่อนไปอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยเดี๋ยวก็ได้ดูอยู่ดี <laughs> ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วตื่นเต้นไหม เหมือนแบบตื่นเต้นได้สองรอบ
ตื่นเต้นสองรอบใช่ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นอีก
เออ กับเรื่องนี้ก็แบบว่าเหมือนจะแบบว่ายากสำหรับเราเหมือนกัน
ยากค่ะยากมากเพราะว่าเป็นการเป็นนักแสดงนำครั้งแรก
พีเรียดด้วย
ที่แบบนำแบบหนักๆหลักๆเลยในเรื่องค่ะซึ่ง
พีเรียดด้วยใช่ไหม
ใช่พีเรียดด้วยแล้วเราก็ด้วยความที่แบบไม่ได้ on จอบนหน้าจอช่องสามมานานแล้วก็แบบก็แอบตื่นเต้นค่ะกดดันนิดนึง
อ่า อ่าแล้วหลังจากนี้นะคะมีอะไรต่ออีกไหมคะกับช่องสาม
หลังจากนี้เหรอคะเรื่องละครเหรอคะ
ใช่
โอ้ก็รอโอกาสค่ะรอโอกาสเข้ามาค่ะ
อ๋อแต่แต่ของวงเราเองก็มีการจะมีการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งด้วยใช่ไหม
วงตอนนี้ก็กำลังทำงานด้วยกันเรื่อยๆค่ะ เจอหน้ากันทุกวันค่ะ มีงานอีเวนต์บ้าง ไปงาน festival มา ก็เยอะมากค่ะ ทุกคนสามารถไปตามดู <laughs> ในตารางงานของ โฟร์ อีฟ Official ได้ค่ะ
อย่างงานเพลงเห็นว่าเห็นบอกว่าได้ยินข่าวมาว่าเราจะกลับมาทำเพลงด้วยกัน
อุ้ยงานเพลงจริงๆเราแบบเหมือนมี plan ไว้หลายเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็รอรอการทำงานค่ะ ใช่
คืออันนี้รอซิงเกิลใหม่หรือว่ารออะไรครับ
plan ยังไงบ้างเอ่ย
โอ้เราเราเราแอบกระซิบนิดนึงว่าแบบเราทำงานกันอยู่ทุกวันค่ะ แต่ว่าอาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเราทำอะไรกัน
ก็คือต้องอุบไว้ก่อนเนาะ
ใช่ใช่อุบไปก่อน
แต่แฟนๆเซอร์ไพรส์แน่นอนกับกับงานครั้งนี้
แน่นอนค่ะแน่นอนแน่นอนคิดคิดว่าแฟนๆน่าจะชอบค่ะ
อย่างตอนนี้ก็แบบว่าออกมา featuring กับทิกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า
ใช
กระแส่ดีมากเลยเป็นยังไงบ้างคะกับเพลงนั้น
อ๋อสำหรับเพลงผิดหน้าที่ก็ได้ featuring กับทิกเกอร์ค่ะซึ่งหลายๆคนก็ให้ความสนใจแล้วก็ฟังเพลงนี้กันเยอะมากก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ชอบเพลงนี้กัน
ทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ ทำงานกับทิกเกอร์สนุกมาก ทิกเกอร์เป็นคนที่ energy ล้นเหลือมากๆ <laughs> แบบว่าเหมือนแบบไม่ว่าจะอยู่บนเวที perform หรือว่าอยู่ล่างเวทีก็คือเป็นคนที่มี energy ตลอดเวลา ซึ่งเราก็อาจจะแบบต้องพึ่งพึ่งบุญนิดนึง สมมุติทำงานกันดึกๆ ก็มีทิกเกอร์ที่แบบดีดตลอดเวลา
ทำไมเราเราไม่ค่อยดีเหรอ
หนูหนูแบบเป็นเป็นโหมด save พลังงานค่ะ แล้วรอรอเปิดรอแบบรอปิดโหมดตอนทำงานทีเดียว
เออ
จริงๆพอทำงานเขารู้สึกไงเพราะเขาเป็นคนค่อนข้างขี้เกรงใจแล้วก็รู้สึกว่าได้ไหมได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทิกเกอร์เป็นคนที่ถามความเห็นค่ะ
อืม
แบบด้วยความที่เขาบอกอยู่เสมอว่าแบบอยากให้เป็นเพลงที่เราทำด้วยกันแบบเป็นเพลงทั้งคู่เลย ไม่ใช่ว่าเรามา featuring เขาอย่างเดียว ซึ่งทิกเกอร์ก็เป็นคนที่แบบดีค่ะ น่ารักมาก friendly มากๆ ก็ดีใจที่ได้ทำงานกับเขาอีกรอบ
อืมพอเพลงนี้มันดีเพลงหน้าจะมีกันอีกไหม
อุ้ย
อืม
ทิกเกอร์เอาแล้ว <laughs> ก็ก็ถ้าถ้าเขาชวนมาก็อาจจะเก็บไว้พิจารณาค่ะ แต่ก็อยากทำอยู่แล้วค่ะแต่อยากทำอยู่แล้ว
เดี๋ยวว่าแฟนๆก็แบบว่าชอบเนอะเวลาเราทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เห็น feedback แฟนๆ ว่าแบบอุ๊ยเสียงเราเข้ากันมากก็ดีใจมากค่ะ
ถ้ามีโอกาสเนาะจะได้เป็น feat กันต่อไป
<laughs> ถ้ามีโอกาสค่ะ ก็ชวนได้ <laughs> อะไรอะ
พร้อมใช่ไหมเราคิวพร้อมเสมอไหม
พร้อมเสมอค่ะ เดี๋ยวหนูลางานไว้ให้
อ่ะ
<laughs> ลางานไปทำงานอีกรอบนึง
เออโอเค
ถามถามเพื่อนอีกคนนึงยอดซึ่งอันนั้นเลย
ค่ะ พี่ยอด
ใช่เอออวยพรหน่อยค่ะ
ก็แอบเห็นข่าวพี่ยอดนิดนึง
อ่า มีการพูดคุยกันไหมคะ
โอ๊ยไม่ไม่ค่อยค่ะ ไม่ค่อยค่ะ แต่ว่าก็ยินดีกับทุกเส้นทางที่พี่เขาเลือกค่ะ ก็ อยากให้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ดีสำหรับพี่เขามากๆแล้วกันค่ะ
มีการให้กำลังใจแบบว่าเออทำตามความสำเร็จแล้วนะอย่างเงี้ย
ก็ส่งกำลังใจผ่านผู้จัดการไปค่ะ <laughs> ใช่
อ๋อ
ก็ก็มีการพูดคุยกัน แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจผ่านพี่ผู้จัดการแล้วกัน
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ